มนุษย์เป็นอันมากได้ยึดถือเอาที่พึ่งผิดผิดมนุษย์ทั้งหลายเป็นอันมากถูกความกลัวคุกคามเอาแล้วย่อมถือเอาภูเขาบ้างป่าไม้ที่ศักดิ์สิทธิ์บ้างสวนศักดิ์สิทธิ์บ้างรุกขเจดีบ้างว่าเป็นที่พึ่งของตนของตนนั่นไม่ใช่ที่พึ่งอันทำความเกษมให้ได้เลยนั่นไม่ใช่ที่พึ่งอันสูงสุดผู้ใดถือเอาสิ่งนั้นๆเป็นที่พึ่งแล้วย่อมไม่หลุดพ้นไปจากทุกข์ทั้งปวงได้ ส่วนผู้ใดที่ถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งแล้วเห็นอริยสัจทั้งสี่ด้วยปัญญาอันถูกต้องคือเห็นทุกเห็นเหตุเป็นเครื่องให้เกิดขึ้นของทุกขเห็นความก้าวล่วงเสียได้ซึ่งทุกขและเห็นมรรคประกอบด้วยองค์8อันประเสริฐซึ่งเป็นเครื่องให้ถึงความเข้าไปสงบรำงับแห่งทุกขนั่นแหละคือที่พึ่งอันเกษมนั่นคือที่พึ่งอันสูงสุด ผู้ใดถือเอาที่พึ่งนั้นแล้วย่อมหลุดพ้นไปจากทุกทั้งปวงได้แท้